เฮ้ยกัดละ รู้ว่าไม่รู้อ่ะ
กลัวเข้าเลยเนี่ย
ไม่นี่ไงกัดละอาม ส่งสายครับผม สวัสดีครับผมเซียนปั๊บพี Survival ครับวันนี้นะครับก็มาอยู่ในรายการเซียนปั๊ป ฟิชชิ่งครับผม ก็วันนี้พามาตกปลาหมายสวนยูคานะครับเนี่ย เนี่ยมากับเซียนอาร์มนะครับผมเนี่ย ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปตกข้างในนะพอดีว่าเมื่อกี้ตกข้างนอกตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอาการนะครับ ก็มีคนเข้ามาตกก่อนหน้านี้นะครับก็บอกว่าทางเดินเข้าไปตรงนี้นะเขาเพิ่งเจองูไปหมาดๆเลยนะ เราก็เดี๋ยวลองดูกันว่าเราจะเจอหรือเปล่านะ แล้วให้เนี่ย แล้วถือไม้ถืออะไรติดไปด้วยนะครับ
ไม่เจอไม้เลยนะ เจองูเจอไม้ก่อน
หมายนี้ก็น้ำเพิ่งลงฮะน้ำยังแฉะๆอยู่นะแล้วก็ค่อนข้างรกนะครับรถไม่สามารถเข้าไปได้นะครับต้องจอดทิ้งเอาไว้ นะครับผม ก็วันนี้เหยื่อที่ใช้เป็น กบยางแก้คันนะเหยื่อหมานตัวเดิม นะครับก็ยังไงเดี๋ยวติดตามชมกันครับว่าวันนี้จะได้ผลงานหรือเปล่านะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในก่อนวันนี้จะขยับเข้าไปข้างในก่อนมาครับคุณผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาถึงข้างในแล้วนะแล้วก็ เจอกับปัญหาที่ว่าตอนนี้น้ำมันยังไม่ขาดร่องกันนะมันยังเชื่อมกันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปลาอยู่ริมๆตรงที่เราเดินไปเนี่ย ปลาตื่นแน่นอนนะครับ อาจจะได้ตัวยาก กูจะเอาเหลี่ยมนี้อยู่ตรงตีเลย ก็หมายนี้ผมเคยทำคลิปมาหลายรอบแล้วสำหรับหมายนี้นะครับ สมัยก่อนเคยมาทำคลิปอยู่ แต่เด็ดจริงครับหมายนี้สมัยก่อน สมัยนี้มันไม่ค่อยเด็ดแล้วเพราะว่ามันมีพวก คน เครื่องมือพิสดารเข้ามานะครับพวกอุปกรณ์ช็อตปลานะคนเข้ามาช็อตนะครับ ห่างจากบ้านผมหมายนี้ก็ประมาณสักไม่ไกลเท่าไหร่นะครับห้าหกโลนะครับ โอ้ร้อนหน่อยอาม มันสวยแต่ว่าน้ำมันยังไม่ขาดร่องไง คือหมายพวกนี้นะครับถ้าน้ำไม่ขาดร่องเนี่ยปลาโอกาสที่มันจะอยู่ตามแบบคันดินตรงเนี้ยทางเดินมันเนี่ยโอกาสมันอยู่สูงนะมัน มันอาจจะไม่ได้อยู่คันดินนะมันอาจจะอยู่หัวหัวเงี้ยแล้วพอเราเดินเข้าไปเรา โดนน้ำโดนอะไรมันก็มีเสียงนะ ปลาอาจจะหนีได้นะครับ ปลาช่อนมันตื่นง่าย น้ำประมาณตะตุ่มได้แล้วเนี่ยก็แต่มีปลาจิบนะนะ มีปลาจิบตรงนี้พอดีไม่รู้กินเปล่า ตกข้างหน้าหันมาทางนี้มันลำบากนะครับผมมาประมาณช่วงสี่โมงเย็นนะ แดดมันแยงตานะครับต้องตี หันหลังให้แดดก่อน แล้วล่องสวยเงี้ยน่ามีตัว ถ้าน้ำลงอีกหน่อยน่าจะเด็ดครับหมายพวกนี้ อืม ตอนนี้น้ำมันเยอะไง น้ำมันเยอะมากเลย ตกทางขวาอย่างเดียวพอกู โอ้โหเด็ดว่ะเงี้ย ยุงเนี่ยเด็ดมากเลย แต่ไม่น้ำขุ่นๆวะ หรือเขาเข้ามาจริงๆวะเนี่ย
เออ เดินเท้าเข้ามาน่ะ
เขาบอกแล้วเขาเข้ามากันไม่ใช่ไง
เขาเข้ามาแค่กลางทาง
ฮะ
เขาบอกเขาเจองู
อืม หุ้ย
โอ้โหเดี๋ยวค่อยไปใจเย็น
นี่ครับปลากัดนะมันรู้กล้องกล้องไม่น่าเห็นหรอกแต่ปลากัดบนตรงนี้เลย แต่แล้วปลามันอยู่บนไอ้นี่เว้ย ปลามันซุ่มอยู่บนถนน เราต้องตีน้ำร่องมาก่อนนะอย่างเงี้ย
ตัวใหญ่อยู่นะเมื่อกี้
ไม่รู้อ่ะ กัดมันอาจจะเป็นกัดมันอาจจะเป็นตัวเล็กก็ได้
เออปลาไม่งหลอกลวงผู้บริโภค หายแล้ว
ทำไมอ่ะ
ต้นไม้
เอาก็เดินขึ้นไปเอาเด้
เหี้ยมาก
อะไรวะ
เป็นห้อยแล้ว ดูอะไร
จะตีถึงเพราะว่าตรงนู้น
นี่จะนอนมาวะน่ะเขาดันหน้าอยู่
อืม คนนักสอบผมต้องได้บ้างแล้วล่ะ อืม กูน่าจะตีถึงอยู่นะตรงเนี้ย เมื่อกี้ปลามากัดนี่ครับข้างหน้าเรา ฮะ
เหยื่อใหม่ไม่มีน้ำหนักเลย ไม่ได้ถ่วงถ่วงนิดเดียวถ่วงใต้ท้องยัดตะกั่วใต้ท้องมันไม่ได้มัดข้างใน
ถึงว่าไม่รู้ว่ากลัว มีสองอย่างไม่ถึงก็ฟู่อ่ะหืมตรงที่มันกัดพอดีเลยนะเนี่ย
พวกกัด ให้อยู่แต่มันขาดไปถูกมันก็กว้างพี่
หรือไม่จะซุ่มตรงนั้นเนี่ย ตีมันถูกๆนะ
อุ้มครับ เปิด
สัตว์เอ้ย
ไม่กล้าเดินต่อเลยกลับดีกว่า
แต่ข้างในยิ่งเดินยิ่งยิ่งลึกนะเว้ย
เออถ้าตอนนั้นน้ำขาดยังมีน้ำเลย
สแกนก่อนตีสแกนเนี่ย ปลาอะไรวะ
ไม่รู้
ตุบเลยกัดเลย แต่ตอนนี้กัดโหดจริงว่ะแต่มันไปไหนแล้ววะ
กัดแรงที่หายดังที่หายลั่นเลย
หืมฟู่
เฮ้ยตัวอะไร
กูเดินไปอีกหน่อยเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องออกแรงตีอ่ะ
ตัวลอยปิวเลยอะโดด
อืมมีอาการเลยเห็นปะแต่คนละจุดกันวะ มันอยู่ริมเข้ามาอีกนี่หว่า ไม่ใช่ตีโดนหัวกูนะอาม
เฮ้ยคนที่คนละทางเลยครับ ต้องดวงดีขนาดไหนเฮ้ย
นี่ละ
คุณดูเสียงปลาด้วย
มุมนี้แหละ เฮ้ยมาไล่แล้วเว้ย ร้อนหน้าชิบหายเลยว่ะ
ว่าได้เดี๋ยวได้ตอนนั้น
เมื่อกี้มันไล่ออกมาแล้ว ดันขึ้นใส่เลย
แต่มันไม่ค่อยดุเท่าไหร่ช่วงนี้
ดูนะเลยหน้าหนาวปลาช่อนกัดดีนะเลย
น้ำมันนี่อยู่
น้ำเยอะอยู่ดิ
อิ่มไหมอิ่มอยู่ช่วงนี้อิ่ม น้ำขาดร่องก็เริ่มหิวแล้ว
หืมเหยื่อกูกระเด็นลงมาในนี้เลยว่ะ แล้วเมื่อกี้มันไล่มาแล้วกูเห็นอยู่แต่มันไม่กัดว่ะ จังหวะดึงขึ้นพอดีอ่ะ
เหยื่อกูติดทุกอย่าง
เออเนี่ยกูก็เป็นเหมือนกันเนี่ย
เหยื่อมันนิ่มนี่หว่าล่ะมันนิ่มปล่อยเลย
เฮ้ยเหยื่อกูไปอยู่ไหนวะเนี่ย
โน่นตรงโน้นนะครับ
เฮ้ยกัดละ เฮ้ยกัดละ เฮ้ยกัดละ
อ้าวกูตีซ้ายลงนู่น
สายวิ่งวะเนี่ย กัดเบาๆเลยอ่ะ
ดึงวัดเลย
อ้าววัดเบาๆจริงๆกู
ขาดที่อะไรของมึงเนี่ย
มันกัดเบามากเลยเหมือนกันนะมันมันมากัดเลยอ่ะ
กัดแบบไม่มีอะไรเลย
วัด ตายแล้วกู
กัดเหี้ยมากบอกให้ป่ะ
เฮ้ยจะหลุดปะเนี่ย หรือ
เดินเอา ตัวแค่นี้นะกัดตู้เบลอเลย
อ้าวธรรมดาปลาช่อนอย่างนี้แหละ
แค่โดนไม่หนักเลย
มันกัดวิ่งเข้ามากัดเฉยๆอ่ะกูเห็นแล้ว กู
มึงก็ดูสายมืออ่ะไม่กัดแบบเงียบเลย
มันไม่วิ่งด้วยเมื่อกี้น่ะ
เฮ้ยใหญ่อยู่ มันอ้าปากเลยเหรอมันเลยใหญ่ เฮ้ยมันเอาขึ้นนู่นก่อนไปยกขึ้นนู่น
ไม่หลุดหรอกหลอกนะ
ไปกระทืบเตะมือมานู่นแล้วหลุด
อืม
ได้เดี๋ยวไป มีแต่เขาใส่ gripper กันถ่ายรูปให้ป่ะ
นี่ ไม่ต้องถ่ายหรอกถ่าย
ถ่ายโพสต์หน้าเฟซ
ถ่ายสักหน่อยดีกว่า
ตีอ่ะทีนึง โหยปั๊บ
อืม
หน้ามืดว่ะมองเฮียไม่เห็นเลย
อืม
แม่งกูเชื่อม เหล็กอยู่เลยเฮ้ยเป็นไม่เล็กนี่หว่า
ถ่ายน่ะ เอาครับผมแต้มแรกมาแล้วครับกัดเบาๆครับ กบยางแก้คันนะผมไซส์ก็น่าจะสักสามสี่ขีดน่าจะได้นะครับ ตัวแค่นี้ครับส่งไปพักหนึ่งแล้ววัดเบาๆนิ่มๆ เข้าคอพอดีนะครับ หวานเจี๊ยบครับผม ตอนนี้ก็ซ้ำแม่งเลยก่อนแม่งจะกัดนะกัดเบามากตัวนี้เหมือนเข้ามา กัดเบาๆเลยอะจะอธิบายยังไงเดี๋ยวแบบตุบเบาๆนะ
มันไม่มีอะไรเลยอาการอาการ
เออ นะครับผมเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนนะครับ ปลาตื่นหมดแล้วมั้งเดินไปสักขนาดนั้นแล้ว กูกลัวปิงกูกลัวปิงอย่างเดียวเนี่ยตอนนั้นรองเท้าบูทกูมันรองเท้าบูทกูเสี่ยงเกินไปหน่อย
พี่ไม่กลัวกลัวไป ตีวัดจะเข้าหน้ากูเอ้ย ไม่ใช่เหรอเนี่ย มันคิดกันมาแล้วไปเดินไปทะลุลงร่องพอดีไหลไปเลย
กลับดีกว่าอาม
กูก็ว่ามึงเนี่ยโทรศัพท์กูไม่มีการน้ำเลย
เฮ้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะน้ำไม่ค่อยลึกเท่าไหร่อีกฝั่งหนึ่ง กัดเบาๆครับ กบยางแก้คันนะผมไซส์ก็น่าจะสักสามสี่ขีดน่าจะได้นะครับ
เหี้ยทำตัว
ฮะ
นั่งตัวเลยกู
เออ โอเคครับตอนนี้เรามาอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมก็รู้สึกว่ามีคันดินโผล่แล้วโอกาสได้ตัวสูงนะครับร่องพวกนี้ เพราะร่องมันตัดกันละมาเดี๋ยวเรามาลองลุ้นกัน โอเคมา โอ้รอยก็มีคนเข้ามาว่ะเออรอยมีคนเข้ามา กูว่าน่าจะใช่วะ
โอ้เขาเดินเท้าเข้ามา
ตีนเปล่าไง
เรียบร้อย
อืมรอยตีนคนเข้ามาแล้วเนี่ย หืม ไม่ได้จะใส่แว่นให้ดูดีนะใส่แว่นกันแสงนะแต่แสงเข้าตากูเหมือนเดิม ทำไมวะ เนี่ยรอยตีนคนใหม่ๆเลยเนี่ย ว่าใช่แน่เลยไม่พลาดแล้วเนี่ย
มีคนคนเลย มีวิ่งคนหลงเข้ามา
เออ เดินดูตีนน่ะ แต่ปีประมาณช่วงมกรากุมภาเนี่ยปลาจะเริ่มมีคอกแล้ว แต่ นี่เพิ่งจะธันวา กุมภามีนาเอ๊ะมกรากุมภาเนี่ยน่าจะเริ่มมีคอกอะ
มาปีหน้า
ส่วนใหญ่ปลาที่นี่ก็ปลาคอกก็ค่อนข้างเยอะนะ
ปลาคอก ไปช่อนนะ
<laughs> มา อะไร
มันดูดไม้เข้าไปเลย
อืมคันเนี่ยมันน่า
ข้างหน้าหน้ามีชิบหาย
ตกเลย เนี่ยกูตีไปกูมองไม่เห็นเหยื่อตัวเองนะเนี่ยติดต้นไม้แล้วเนี่ย
ไม่หลบป่ะกูนั่งเฉยๆ เว้ย ถ้ามันโดนตีไปแล้วมันจะไม่มีอะไรแล้วนะ
เราต้องสังเกตดีๆไว้กูว่ามันยังไงยังไงไม่รู้ว่ะ
แต่กูว่าเขาเข้ามาเนี่ย
กูว่าไม่รู้ว่ะ
กูเข้าเลยเนี่ย
ไม่ดีไงกัดอาม ส่งสายครับผม
สาม
กูว่าไม่รู้อ่ะ
กูเข้าเลยเนี่ย
ไม่ดีไงกัดอาม ส่งสายครับผม รู้ว่าไม่รู้อ่ะ
ตะกัวเข้าเลยเนี่ย
ไม่ได้ไงกัดอาม ส่งสายครับผม
สามสองหนึ่ง
เรียบร้อยตัวที่สองครับ
เท่าเดิมเลยครับไซส์
แต่ไม่เล็กนะ
ใช่
นี่ครับคุณผู้ชม ตัวที่สองมาแล้ว นะครับไซส์น่าพอๆกับตัวแรกเลยนะครับผม ตอนนี้ครับทางคู่แข่งของเราเริ่มคิดหนักแล้วครับตอนนี้
ตลาดเดียว
<laughs> เพิ่งทิ้งกระสอบไปแล้วเดินไปหากระสอบอีก ไว้ผมกัดเหยื่อ กบยางแกร่คันสีส้มของเรา ก็เดี๋ยวผมจะรีบตกแล้วก็จะรีบไปหมายอื่นด้วยนะ เอากูปลด ปลายังไงให้ ปลาหลุดออกจาก gripper เนี่ยถ้าปลดในน้ำได้อดกินแล้วนะเนี่ย เรียบร้อยครับผม เดี๋ยว ต้องขยันตีไปอาร์มเชื่อกูดิ ย้ำๆหน่อยอาร์มมึงตีข้างๆหน่อยเว้ย ผ่ากลางมามันไม่ค่อยกิน นี่เริ่มมีเคราะห์แล้วครับตอนนี้เราเริ่มมีเคราะห์แล้วรู้สึกว่าปลาจะอยู่ข้างตลิ่งนะ ผมว่าได้ม้วนแล้วล่ะอย่างเงี้ย น้ำลงคันดินโผล่นะเดือดกว่านี้อีก
ร้อยหมายแตก ปลาอะไร ว่า อ่าว่ามาอีกแล้ว โอ้ยถีบมันดีกว่านะยืนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ใหญ่ด้วยตัวเนี้ย
นี่แต่หัวปะเนี่ย ใหญ่กว่าเดิมหน่อยนะใหญ่ขึ้นทีละไซส์ว่ะ เฮ้ยเบาๆดิ
นี่ครับตัวที่สามของเรา
ไม่ใช่แล้วว่ะ เดี๋ยวลองสวยๆไม่มีปลาเลย
ว่าสงสัยว่าต้องยกกระสอบมาแล้วอะ มาผมตัวที่สามนะครับตัวนี้มีไซส์อยู่นะ ไม่พอๆกันป่าวะ
หัวมันใหญ่
สี่ห้าขีดได้ตัวนี้ประมาณนั้นแหละ ปลาเริ่มมีไซส์แล้วนะ มาครับตอนนี้เรากลับมาข้างหน้านะครับตรงรถจอดนะ เดินมาถึงปุ๊บเจอปลาทันที เฮ้ย
เข้าเป็นลองอุ้ย
อามอามส่งเลยส่ง อามมึงส่งกันดิ
ไม่ได้แดกละ ตัวกระเปี๊ยกเดียวนะ
ไม่ไม่ไม่เล็กนะ มึงไม่ส่งมันพักหนึ่งวะส่งแบบกลัวได้กินอยู่แล้ว
สองวิพอ
โหเสียดายเลยว่ะตัวนี้
กูไม่ได้คิดว่ากัดตรงนั้นเลย กูหันมาหามึงด้วยเมื่อกี้
เอาไปแล้วใหม่
ดำน้ำอ่ะ
มันจะกิน action นั้นก็ได้
มันกินแล้วมันดูดเข้าไปแล้วแต่มันไม่โดนปาก
ไม่โดนเบ็ดมันจะกินซ้ำรอดูหน่อย
ดูดมันไปเลย
แม่ไอ้เหี้ยเห็นเห็นอยู่แล้วว่าจะได้บะขำเอ้ย
ไม่น่าหันหามึงเลยครับเมื่อกี้
ส่งมาเลยพักนึงอะเหมือนกูกูเปิดให้มันไหลเลย เอาชัวร์ไปเลย โหยุงไม่ต้องไปไหนแล้วอยู่กับที่ก็ได้แล้วเนี่ย กูเน้นร่องใหญ่กันครับเป็นร่องเล็ก แต่ดูว่าเผื่อกูตีซ้ำมึงเนี่ยกูได้กินเลยเนี่ย กูพอๆตัวที่กูได้เนี่ยแหละ นี่ไง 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 ปุ้ยหลุด ไอ้เหี้ยเอ้ย วัดนิดเดียววัดเบาอะดิไม่ใช่อะไร เปลี่ยนมุมตีแม่งกินเลยเหี้ยจำสูตรไว้โอ้โห เว้ยอามกูนั่งแก้สามวันแล้วเนี่ย คุณผู้ชมพันเละเลย เซ็งเลยว่ะ ปลากัดแล้วอุตส่าห์ปลาอุตส่าห์กัดแล้วตัวนะ ไซส์พอๆที่เราได้นะครับไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้ว ไซส์พอๆกัน